ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น พระไตรปิฎกเล่มที่ 1 พระวินัยปิฎกเล่มที่ 1 มหาวิภังค์ภาค 1 ปาราชิกกัณฑ์ ปฐมปาราชิกสิกขาบท ว่าด้วย เมถุนธรรม พระอนุบัญญัติ 2 เรื่อง ภิกษุวัชชีบุตร 23 ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุวัชชีบุตร ชาวพระนครเวสาลีหลายรูป ฉันอาหารพอแก่ความต้องการ จำวัด พอแก่ความต้องการ สงน้ำพอแก่ความต้องการ ครั้นแล้ว ทำในใจโดยไม่แยบคาย ไม่บอกคืนสิกขา ไม่ทำความเป็นผู้ทุรพลให้แจ้ง ได้เสพเมถุนธรรม สมัยอื่น วัชชีบุตรพวกนั้น ถูกความพินาศ แห่งญาติกระทบแล้วบ้าง ถูกความวอดวาย แห่งโภคะพระพานแล้วบ้าง ถูกความเสื่อม คือโรคเบียดเบียนแล้วบ้าง จึงเข้าไปหาท่านพระอานนท์ แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านพระอานนท์เจ้าข้า พวกกระผม ไม่ใช่เป็นคนติเตียนพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เป็นคนติเตียนพระธรรม ไม่ใช่เป็นคนติเตียนพระสงฆ์ พวกกระผม เป็นคนติเตียนตน ไม่ใช่เป็นคนติเตียนคนอื่น พวกกระผม ซึ่งบวชในพระธรรมวินัย ที่พระผู้มีพระภาค ตรัสไว้ดีอย่างนี้แล้ว ไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ ให้บริบูรณ์ บริสุทธิ์ ได้ตลอดชีวิตนั้นแหละ เป็นคนไม่มีวาสนา เป็นคนมีบุญน้อย ท่านพระอานนท์เจ้าข้า แม้บัดนี้ ถ้าพวกกระผม พึงได้บรรพชา พึงได้อุปสมบท ในสำนักพระผู้มีพระภาค แม้บัดนี้ พวกกระผม จะพึงเป็นผู้เห็นแจ้ง ซึ่งกุศลธรรม มันประกอบความเพียร ในการเจริญ โพธิปักขิยธรรม อยู่ตลอดเบื้องต้น แห่งราตรี และเบื้องปลาย แห่งราตรี ท่านพระอานนท์เจ้าข้า พวกกระผม ขอโอกาส ขอท่านได้โปรดกรุณา กราบทูลความข้อนี้ แด่พระผู้มีพระภาค ได้จ้ะ ท่านพระอานนท์รับคำ ของพวกวัชชีบุตร ชาวพระนครเวสาลี แล้วเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค กราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ การที่ตถาคต จะพึงถอนปาราชิกสิกขาบท ที่บัญญัติแล้ว แก่สาวกทั้งหลาย เพราะเหตุแห่งพวกวัชชี หรือพวกวัชชีบุตรนั้น ไม่ใช่ฐานะ ไม่ใช่โอกาส ทรงบัญญัติอนุบัญญัติ2 24 ครั้งนั้น พระองค์ทรงกระทำ ธรรมิกถา ในเพราะเหตุเป็นมูลเขานั้น ในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วรับสั่งกับพระภิกษุ ทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดแลเป็นภิกษุ ไม่บอกคืนสิกขา ไม่ทำความเป็นผู้ทุรพลให้แจ้ง เสพเมถุนธรรม ผู้นั้นมาแล้ว สงฆ์ ไม่พึงอุปสมบทให้ ส่วนผู้ใดแล เป็นภิกษุ บอกคืนสิกขา ทำความเป็นผู้ทุรพลให้แจ้ง แล้วเสพเมถุนธรรม ผู้นั้นมาแล้ว สงฆ์ พึงอุปสมบทให้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอ พึงยกสิกขาบทนี้ ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติ2 1 อหนึ่งภิกษุใด ถึงพร้อมซึ่งสิกขาบท และสาชีพของภิกษุทั้งหลายแล้ว ไม่บอกคืนสิกขา ไม่ทำความเป็นผู้ทุรพลให้แจ้ง เสพเมถุนธรรม โดยที่สุด แม้ในสัตว์ดิรัจฉานตัวเมีย เป็นปาราชิก หาสังวาสมิได้ พระอนุบัญญัติ2จบ